กลับมาจากไต้หวันนะคะ อยากกินที่สุดก็คือถังหูลู่ค่ะนะคะ
วันนี้
ก็เลยแวะไปซื้อผลไม้ค่ะ มีสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แอปเปิลค่ะ
ใครที่มี
ผลไม้มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถเอามา mix กันได้นะคะ ส่วนวิธีการทำนะคะ ก็ดูจาก TikTok เนี่ยแหละค่ะเขาฮิตทำกันไปตั้งนานแล้วเนาะช่องเราก็คือเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
ขออภัยในความเสียงแหบนะคะ ใกล้จะหายแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราใช้น้ำตาลคาราเมลนะคะ ส่วนของที่อื่นนะคะ จะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะเราชอบน้ำตาลคาราเมลนะคะ
ค่ะ
มันมีกลิ่นหอมไหม้น้ำตาลคาราเมลมันอร่อยมากก็ความหวานมันจะหวานแบบนวลๆนะคะ
แล้ว
ในคลิปนะคะเขาให้ใส่สตรอเบอรี่ไปด้วยนะคะ เราก็ใส่ไปด้วยตามคลิปเลยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำตาลมันหนืดนะคะหนืดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้คือได้แล้วนะคะ ก็รีบเอามาคลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปแช่ที่น้ำเย็นเลยค่ะ วิธี test นะคะ ว่าน้ำตาลได้หรือยังนะคะ ก็เอาไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ ดูว่าน้ำตาลจับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็กรอบๆค่ะ ก็แปลว่าใช้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของเราเลยนะคะ แล้วก็ผลที่ได้ก็คือสำเร็จค่ะทุกคนหนืดไม่เหนียวติด
ไม่